สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมกับเซลล์เจ๊เอ๋ฟอร์ดแจกแหลกทางช่องฟอร์ดแจกแหลก by เจ๊เอ๋นะผม วันนี้เรามีรถมารีวิวนำเสนออีกแล้วนะผม กับคันที่อยู่ด้านข้างนี้นะผมก็เป็นตัว XLT นะผมตัวนี้เป็น เกียร์ธรรมดา 6 speed นะผมเครื่องยนต์ก็คือ 2.2 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะผมตัวนี้ 160 แรงม้านะผมตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง F150 นะผม ตัวนี้พร้อมกับไฟ Mustang ด้วยนะผมตัวนี้ แล้วก็ล้อแม็กขนาด 18 นะผมตัวนี้ เดี๋ยวลองดูรอบๆคันกันนิดนึง หลังจากที่ดูรอบตัวรถกันแล้วนะผมทีนี้เรามาดูชุดแต่งกันเลยนะผมว่า คันนี้ หลักๆแล้วเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง เริ่มจากด้านหน้านะครับผมตัวนี้ เราใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตให้นะผมพร้อมกับทำสีเดียวกับตัวรถก็คือสีน้ำเงินนะผมแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะผมตัวแรกเนี่ยเราทำเป็นสีน้ำเงินด้วยเช่นกันนะผม ต่อมาที่กระจังหน้านะผมกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าของทรงแรปเตอร์นะผมตัวนี้ทำเป็นสีดำล้วนเลยนะผมตัวนี้แล้วก็ติดไฟ LED ให้ทั้ง 3 จุดนะครับ ส่วนในด้านของตัวไฟหน้านะผมไฟหน้าเราได้ทำการอัปเกรดเพิ่มเติมให้นะผมจากเดิมนะผมที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์เป็น ไฟมัสแตงนะผมตัวนี้ก็คือเพิ่ม 3 ขีดเข้าไปนะผมแล้วก็ใส่ไฟ daylight ด้านล่างพร้อมกับตัววงแหวนนะผมตัวนี้ ต่อมาที่ตัวกันชนด้านหน้ากันชนด้านหน้าเราก็ เปลี่ยนเป็นของ F150 สัญลักษณ์ของตัว F150 เลยที่เด่นๆนะผมที่ทำให้ทุกคน ทราบว่าเป็น F150 ก็คือตัว สัญลักษณ์รูปตัว C เป็นไฟ LED ตรงนี้นะผมถ้าเกิดเวลาติดมันจะสว่างเป็นไฟรูปตัว C พร้อมกับตัวกันชนด้านล่างตัวนี้ แล้วก็ตัว แผ่นกันเศษหินนะผมตัวนี้ ต่อมาในด้านข้างของตัวรถด้านข้างตัวรถเราก็ติดเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะครับผมตัวนี้แบบไม่มีหมุดให้กับลูกค้านะผม พร้อมกับตัวนี้ใส่ล้อแม็ก เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 18 นะผมตัวนี้พร้อมกับตัวยางมอนสเตอร์นะผมยา ลายเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะผม ก็ชอบแม็กลายไหนก็ลองคุยกันนะครับผม มาในส่วนของตัวรถด้านข้างนะผมตัวนี้ก็ติดสติกเกอร์นะผมตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายชื่อของลูกค้านะผม แล้วก็ติดตัวเบ้ากันรอยให้นะผมพร้อมกับฟิล์มเซรามิกให้รอบคันอย่างดี แล้วก็ตัวกันสาดทั้ง 4 ชิ้นพร้อมตัวราวหลังคาด้านบน มาในส่วนของกระบะท้ายนะผมกระบะท้ายเนี่ยเราติด ตัวแม็กไลเนอร์นะผม กันรอยให้แล้วก็ตัว roll bar นะผมตัวนี้เป็นของ Outlander พร้อมกับมีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยนะ มาในส่วนของตัวท้ายเลยนะครับผมตัวท้ายรถนะผมก็มีครอบไฟท้ายพร้อมกับตัวสติกเกอร์นะผมสติกเกอร์ด้านบนแล้วก็ตัวล่างนี่เราเปลี่ยนฟอนต์ให้ด้วยนะผม พร้อมกันนี้กับตัวเบ้ากันรอยมือเปิดด้านหลัง ส่วนในด้านของตัวกันชนเดิมเราถอดออกเปลี่ยนให้เป็นกันชนเหล็กนะครับผม เพื่อจะได้เข้ากับสไตล์ออฟโรดนะครับผมที่เราแต่งให้กับลูกค้า ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กของตัว Outlander นะผมตัวนี้มีห่วงลากจูงนะครับผมแล้วก็มีไฟถอยเป็น LED ตัวนี้เซ็นเซอร์เดิมนะครับผมยังอยู่ทั้ง4จุดปกตินะครับผม พร้อมกันนี้ตัวนี้กันชนตัวนี้นะครับผมมีตัว ลากเรือหัวบอลนะครับผมตัวนี้ เห็นไหมแบบนี้เลย พร้อมกับนี้เราได้ติดกล้อง นี่นะครับผม กล้องวิดีโอนะครับผมตัวนี้ หรือว่ากล้องถอยนะครับผมในตัวเดียวกัน จากปกติที่ไม่มีมานะผมเราก็ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้า ก็ได้วะ ดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในเดิมๆของตัว XLT ปี 2021 เนี่ยเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วเป็นหนังแท้ตัวนี้ สีดำนะผมแล้วก็ตัวด้ายจะเป็นสีเทานะผม เดินเป็นตะเข็บคู่นะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าครับผมสำหรับคันนี้นะ เราก็เปลี่ยนให้ เปลี่ยนจอให้ด้วย นะครับผมจากเดิมที่เป็นจอขนาด8นิ้วมาจากโรงงานนะผมตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็น9นิ้ว นะผมพร้อมกับมีฟังก์ชันที่ว่าเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะผมโดยการปล่อย hotspot จากโทรศัพท์นะผมเข้าไปที่จอนะผมก็สามารถเปิด YouTube หรือว่าเล่นเน็ตนะผมเปิด Google Map อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะผม ต่อมาที่ตัวพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะผมตัวนี้สะดวกสบายมีน้ำหนักเบานะผมแล้วก็แม่นยำมากนะผมเป็นเจ้าเดียวในประเทศเลยก็ว่าได้นะผมที่ใช้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็มีตัวนี้ ตัว ROM นะผม ตัว ROM ที่ ในรถของ XLT นะผมที่เพิ่มขึ้นมาในของรุ่นปี 2021 นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า นี่เห็นไหมครับเห็นไฟไหมนี่ครับไฟมัสแตงเนาะ ตัวนี้แล้วก็ตัว สลักรูปตัว C ของ F150 นะครับผมตัวนี้ ถ้าลูกค้านะผมท่านใดสนใจสไตล์การแต่งรถแบบนี้ หรือว่าชอบอยากจะได้ สไตล์การแต่งรถแบบไหนนะผมก็ลอง ทักเข้ามาได้ทางข้อความของ ช่อง YouTube ฟอร์ดแจกแหลกบายจ๊ะเอ๋หรือว่าจะเป็นเพจฟรีดาวกระบะฟอร์ดเรนเจอร์หรือว่าจะ โทรหรือ add LINE เข้ามาที่เบอร์ 0984188087 ที่อยู่ด้านล่างนี้นะผมก็ ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ตลอดนะผมก็ มีอะไร ติด สงสัยหรือว่าข้องใจก็สอบถามได้นะผมถ้ายังไงคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะผมเผื่อว่าเวลาผมมีลงคลิปนะผมจะได้รับการแจ้งเตือนนะผมในเรื่องของชุดแต่งหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ